สวัสดีครับ ผมปลั๊ก AB Premium Motor ครับ วันนี้เอาใจสายครอบครัวอีกแล้วครับ มันคือ Toyota Alphard ครับ ตัวนี้เป็นโฉม Minor Change นะครับ รถปี สองพันสิบสาม ครับ ราคาเปิดเบาๆครับ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นครับ รายละเอียดตัวรถตามมาดูกันครับ ใครที่กำลังมองหา Alphard ราคาเบาๆครับ มาทางนี้ครับ คันนี้เป็น Toyota Alphard ครับ ตัวน้ำมันล้วนครับ เอส ซี Package เป็นโฉม Minor Change แล้วด้วยนะครับ ดูหล่อเลย สีขาวเดิมโรงงานครับ มาดูในส่วนของโคมไฟหน้าครับ โคมไฟหน้าเนี่ยเป็นลักษณะแบบรมดำนะครับ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวโคมเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยสมบูรณ์เลยนะครับ ตีไปว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ระบบไฟหน้าใช้งานได้หมดทุกอย่างนะครับ เป็นปกตินะครับ กระจังหน้าในส่วนของคิ้วโครเมียมต่างๆ สวยสมบูรณ์เช่นเดียวกันครับ มีร่องรอยบ้างเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ส่วนตัวกันชนหน้าต่างๆนะครับ ก็จะมีในส่วนของไฟตัดหมอกหน้าถึงด้านซ้ายและด้านขวานะครับ แล้วก็ในส่วนของเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้ามีมาให้ครบเลยนะครับ แผงรังผึ้งต่างๆนะครับที่เป็นพลาสติกนะครับสีดำแบบนี้นะครับสมบูรณ์เลยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของกระจกที่เอาไว้มองสำหรับด้านหน้ารถและด้านข้างรถสำหรับคนขับด้วยนะครับ เวลาจอดเทียบฟุตบาทต่างๆ หรือว่าจอดนะครับใกล้ชิดระยะด้านหน้าเนี่ยตัวกระจกตรงนั้นเนี่ยสามารถทำให้กะระยะได้ง่ายมากขึ้นครับ ตามมาดูทางด้านข้างของตัวรถกันดีกว่าครับ มาถึงทางด้านข้างของตัวรถครับ ตัวล้อเป็นล้อตรงรุ่นของเจ้า Alphard นะครับขอบ สิบแปด นิ้วครับจาก Toyota รัดด้วยยาง Continental ครับปีนะปียางนะครับ เดี๋ยวผมดูเลยนะฮะปียางเนี่ยปี สองพันยี่สิบ ครับ ตัวยางนะครับได้ยางของ Continental เนี่ยเป็นยางคุณภาพดีเยี่ยมเลยนะครับ สภาพยางเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับ ใช้ได้ยาวๆเลยแน่นอนนะครับ ตัวกระจกมองข้างเองมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ สามารถพับได้กางได้ปรับองศาได้หมด แล้วก็ในส่วนของการเปิดประตูของเขาเป็นแบบ Smart Entry ครับ สามารถล็อกรถได้โดยกดปุ่มนะครับ หรือว่าจะปลดล็อกก็ตามนะครับ โดยใช้มือสอดเข้าไปแบบนี้นะครับก็ปลดล็อกได้แล้ว ง่ายดายมากนะครับ แล้วก็ประตูด้านหลังของเขาทั้งสองฝั่งเป็นประตูไฟฟ้าหมดเรียบร้อยนะครับ ด้านบนก็จะมีในส่วนของหลังคาแก้ว เรียกว่ารถนะครับไม่ว่าจะเป็น Alphard หรือ Vellfire นะครับ เป็นที่ถูกอกถูกใจของทุกครอบครัวแน่นอนครับ ตามมาดูทางด้านท้ายกันต่อครับ มาถึงทางด้านท้ายรถครับ ด้านบนในส่วนของสปอยเลอร์นะครับ จะมีในส่วนของไฟเบรกดวงที่ สาม มาให้ ด้านท้ายไฟเบรกของเขาแบ่งเป็น สอง ก้อนครับ เป็นไฟเบรกที่มีลักษณะแบบเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับ ก็ใช้งานได้ครบนะครับ ตัวลักษณะโคมไฟท้ายสวยเลยนะครับ คิ้วนะครับโครเมียมมือเปิดต่างๆนะครับ ตัวโคมไฟถอยต่างๆ ใช้งานได้หมดปกติ โลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางนะครับ รวมถึงโลโก้ของ Alphard แล้วก็ในส่วนของกันชนท้ายมีไฟทับทิมมาให้ สอง ฝั่ง แล้วก็ในส่วนของเซ็นเซอร์กระยะมาให้ครบหมดทุกอย่าง มีกล้องถอยมาแถมมาด้วย เดี๋ยวมาดูในส่วนของฝาท้ายครับ เวลาเปิดนะครับ แบบนี้ฝาท้ายของเขาเนี่ยเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ แต่เวลาเปิดนะครับ ถ้าอยากจะให้เขาทำงานนะครับ เวลาเปิดแบบไฟฟ้าเนี่ยเราสามารถสั่งงานได้จากตัวรีโมท แต่เวลาเราหนีบเปิดนะครับ เราต้องใช้มือเนี่ยช่วยดึงขึ้น เวลาปิดก็สามารถกดปุ่มปิดได้เลย ตอนนี้ผมเปิดมาแล้วนะครับ ตัวเบาะแถวที่ สาม แถวสุดท้ายเนี่ยโดนพับด้านขวาและด้านซ้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพิ่ม space ในการใส่ของวางของได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวพรมกระดุมมาครบหมดทุกอย่าง ลักษณะตัวเบาะเองนะครับ เป็นเบาะแบบเบาะผ้านะครับ เดิมโรงงานเลยนะครับ สติกเกอร์ทุกอย่างท้ายเบาะทุกอย่างอยู่ครบหมด แล้วก็ในส่วนของรางเบาะต่างๆนะครับ ตัวยางรางเบาะนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยสมบูรณ์ไม่มีร่องรอยฉีกขาดหรือเสียหายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับการดูรถไม่ว่าจะเป็น Alphard Vellfire การใช้มากน้อยขนาดไหนเนี่ยเราสังเกตตัวในส่วนของยางรางเบาะเนี่ยเบื้องต้นไว้ได้เลยนะครับมาต่อไปครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของภายในครับว่าคันนี้ Alphard สีขาวได้เห็นเล็กๆไปแล้วว่าเป็นลักษณะของที่นั่งเนี่ยเบาะสีดำนะครับแต่ความสวยของเขาแบบไหนตามไปดูกันครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ในส่วนของภายในเจ้า Alphard เรียบร้อยแล้วนะครับมาดูในส่วนของแผงประตูกันเลยแผงประตูนะครับจะมีในส่วนของลักษณะแบบหนังนะครับ soft touch แบบนี้เป็นกำมะหยี่นะออกเป็นแนวแนวกำมะหยี่หรูหราเลยแล้วก็จะมีในส่วนของ memory เบาะคนขับเนี่ยสามจุดด้วยกันกระจกออโต้ทั้งสี่บานมีมาให้ครบครับสัญลักษณ์ชัดเจนนะครับปลดล็อกล็อกรถนะครับล็อกกระจกได้นะครับในส่วนของกระจกมองข้างแบบไฟฟ้าได้หมดนะครับพับได้นะครับกางได้หมดทุกอย่างนะครับแล้วก็ในส่วนของปุ่ม power engine start stop มีมาให้ครบนะครับระบบแอร์ของเขาคันนี้มีระบบแอร์แบบนาโนมาให้เรียบร้อยแล้วด้วย Eco Mode ก็มีมาให้นะครับแล้วก็ตัวเบาะของเขาเองเป็นแบบปรับไฟฟ้าครับไม่ว่าจะเป็นถอยหลังเดินหน้าสำหรับคนขับนะครับขึ้นลงได้เอนพนักพิงใช้ระบบไฟฟ้าหมดเลยนะครับมาดูในส่วนของตัวพวงมาลัยครับพวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัยแบบหนังสลับแบบลายไม้นะครับออกแนวแบบ black piano นะครับหรูหรา มีร่องรอยการใช้งานเล็กน้อยเท่านั้นนะครับแต่ว่าไม่มีการชำรุดเสียหายใดๆทั้งสิ้นสามารถปรับเสียงลดเสียงได้นะครับเปลี่ยนโหมดนะครับเปลี่ยนในส่วนของคลื่นวิทยุได้หมดนะครับแล้วก็ display ต่างๆนะครับอัตราการกินน้ำมันต่างๆเราสามารถกดได้หมดเลขไมล์ณปัจจุบันที่ผมรีวิวอยู่ณตอนนี้ครับเลขไมล์คันนี้เจ้า Alphard เอส ซี Minor Change ปี สองพันสิบสาม เลขไมล์วิ่งไปที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า กิโลนะครับ แล้วก็ในส่วนของหน้าปัดเองไฟต่างๆนะครับทำงานได้ครบหมดทุกอย่าง มาดูในส่วนของตรงกลางกันบ้างครับ ตรงกลางเนี่ยจะมีจอนะครับ Pioneer แบบ touch screen มาให้ เป็นจอ Pioneer แบบ touch screen มาให้ ก็มีมาครบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ ยู เอ็กซ์ Audio ต่างๆนะครับ Radio เชื่อมต่อบลูทูธได้หมด ช่องแอร์ด้านหน้าก็มีด้วยกันถึง สี่ ช่องด้วยกัน แล้วก็ตัวแอร์นะครับด้านหน้าของเขาเนี่ยอิสระครับแยกซ้ายและขวารวมถึงด้านหลังนะครับ รวมแล้วเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลของ Alphard คันนี้เนี่ยระบบแอร์ของเขาแบ่งเป็น สาม โซนด้วยกัน ซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลังนะครับ สามารถปรับองศาได้เป็นอิสระเลย ไฟฉุกเฉินนะครับใช้งานได้ครบนะฮะแล้วก็ตัวเกียร์ของเขานะครับคันนี้มาพร้อมกับเกียร์แบบ แปด speed ครับ Steptronic Tiptronic ได้ด้วย สามารถ change เกียร์ได้จากตัวหัวเกียร์ตรงนี้ได้ด้วยนะครับอ่าแล้วก็ที่สำคัญครับด้านบนของเจ้า Alphard นะครับด้านหน้าของคนขับเนี่ยจะมีในส่วนของปุ่ม ไม่ว่าจะเป็นเปิดประตูซ้ายขวา แล้วก็เปิดฝาท้ายไฟฟ้ามาให้เรียบร้อย รวมถึงเปิดในส่วนของหลังคาแก้วด้านหลังนะครับสามารถเปิดปิดแบบไฟฟ้าได้ ในส่วนของด้านหน้าเนี่ยก็จะมีในส่วนของหลังคาซันรูฟซึ่งเป็นหลังคาที่กระดกได้อย่างเดียวไม่สามารถเปิดได้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของที่บังแสงมาให้ม่านนะครับแบบทึบแบบนี้มาให้ใช้งานได้ครบเลย ความสำคัญอีกอย่างหนึ่งครับที่ทุกๆคนซื้อ Alphard หรือ Vellfire ไปใช้เนี่ยอยู่ที่ด้านหลังเดี๋ยวผมจะลองไปนั่งดูให้ครับ ตามมาดูครับ ความสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็น Alphard Vellfire จะให้ความสำคัญในความสะดวกสบายการนั่งที่รู้สึกว่าแหมไม่อยากลงจากรถนะครับ นั่งแล้วติดเบาะเลย การนั่งสะดวกมากๆนะครับ มีที่เท้าแขนให้สองฝั่งเรียบร้อยนะครับ ตัวเบาะของเขาเนี่ยเป็นลักษณะแบบเบาะแบบผ้านะครับ ก็จะมีในส่วนของที่รองน่องมาให้ เราสามารถปรับที่รองน่องของเขาเนี่ยจากปุ่มนะครับไฟฟ้าทางด้านข้างนะครับ สามารถขึ้นมาได้เลยนะครับ แล้วที่รองน่องตรงนี้ไม่พอนะครับ ยังจะมีที่วางเท้าเนี่ยจะอยู่ในส่วนของด้านหลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตัวเบาะคนขับหรือเบาะคนนั่งด้านหน้าเองก็ตามนะสามารถวางเท้าได้แบบนี้ด้วยซ้ำไป ก็สะดวกสบายมากเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเบาะแถว สาม ผมพับไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเบาะแถว สอง เลยเลื่อนถอยหลังได้ประมาณเท่านี้นะ แต่ว่าถ้าเบาะแถว สาม กางมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถถอยหลังตัวเบาะแถวสองเนี่ยให้ยาวได้เลยนะครับ สามารถนอนได้เลยสบายๆ มีที่วางเท้า มีที่รองน่องให้เรียบร้อยหมดทุกอย่างนะครับ เอาว่าสมบูรณ์มากๆนะครับ ส่วนที่วางแก้วก็จะมีมาให้ครับสองฝั่งด้วยกันนะครับ อย่างละหนึ่งใบนะครับ และไม่พอครับยังมีในส่วนของโต๊ะกลางเล็กๆ ตรงนี้สามารถวางแก้วได้อีก เพราะฉะนั้นเนี่ยด้านหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นแผงประตูที่วางแก้วได้หนึ่งใบ แล้วก็ในส่วนของที่เท้าแขนอย่างละหนึ่งใบ และในส่วนของโต๊ะกลางอีกหนึ่งใบ เพราะฉะนั้นด้านหลังนะครับเบาะแถวที่สองเนี่ยสามารถวางแก้วได้รวมแล้วนะหกใบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแก้วกาแฟ แก้วเยติต่างๆนะครับ กระป๋องโค้กกระป๋องแคนต่างๆ สามารถใส่ได้หมดนะครับ พร้อมเดินทางแน่นอนนะครับ ด้านบนครับของเจ้า Alphard คันนี้มีหลังคาแก้ว panoramic glass roof มาให้ สามารถเปิดปิดได้ครับ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดทำงานได้เป็นปกติ รับประกันเรื่องน้ำซึมน้ำเข้าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของการปรับแอร์ต่างๆ สามารถปรับองศาแอร์ได้หมดตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของไฟเก๋งด้านหลังนะครับ สามารถเปิดปิดได้หมด จอกลางครับมัลติมีเดียเป็นจอกลางขนาดใหญ่จากโรงงานครับ จอใหญ่เลยนะครับ เล่นเชื่อมต่อจากตัวจอหน้าของ Pioneer มาให้เรียบร้อย สามารถเดินทางเนี่ยดูหนังฟังเพลงได้แบบเพลินๆเลยนะครับ สามารถเชื่อมต่อได้หมด feeling ในการนั่งรถคันนี้นะครับ ระบบ Entertainment ทุกอย่างมาครบครันเลยนะครับ มีเงินจะซื้อเก็บไว้เองแน่นอนนะครับ สุดท้ายครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของเครื่องยนต์ของ Alphard คันนี้ตามมาดูครับ สุดท้ายครับจะดูในส่วนของเครื่องยนต์ครับ หน้าตาลักษณะแบบไหน ตามมาดูครับ จะมีเขี้ยวอยู่ตรงกลางนะฮะ เดี๋ยวผมหาเขี้ยวแป๊บหนึ่งโอเค เจอแล้วนะครับ นี่เปิดห้องเครื่องมาครับ เรียบร้อยนะครับ เครื่องยนต์ของเจ้า Alphard คันนี้ครับ เป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกับ Toyota Camry ครับ ดูแลง่ายรักษาง่าย อะไหล่เนี่ยสามารถใช้ทดแทนกันได้เลย แล้วก็ตัวเครื่องยนต์เองนะครับ แห้งๆเลยนะครับ การทำงานของสายพานนะครับ ลูกรอกต่างๆ เงียบนิ่งดีมากๆเลยนะครับ คานหน้าสวยเลยครับ ไม่มีร่องรอยชำรุดเสียหาย ไม่มีร่องรอยการตัดต่อเลยนะครับ ฝากระโปรงหน้าไม่เคยแกะเลยนะครับน็อตเดิมสีเดิมโรงงานเลย เม็ดอาร์ครอยดอทสติกเกอร์ต่างๆ อยู่ครบ ตัวแผ่นกันความร้อนเดิมโรงงานมีร่องรอยการใช้งานความสกปรกเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่ว่าแหมน้ำยาหล่อเย็นต่างๆนะครับยังเป็นสีชมพูใสปิ๊งอยู่เลยนะครับ ท่อยางท่อน้ำต่างๆนะครับ สมบูรณ์มากๆเลยนะครับ ดีจริงๆครับ ไม่โม้เลยนะฮะสำหรับนะครับแฟนเพจ เอฟ ซี เอ บี Premium Motor ครับ คันนี้มันคือ Toyota Alphard ครับ เอส ซี Package ตัวนี้เป็นโฉม Minor Change แล้วนะครับ ตัวรถปี สองพันสิบสาม ครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะครับ กับราคาเพียง หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น พร้อมดอกเบี้ยพิเศษครับ เริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ มีวารันตีหลังการขายให้เรียบร้อยครับ หนึ่ง ปีหรือ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลจากบริษัท Fixman ครับ โทรมาเลยครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ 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 ห้า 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 ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ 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 ห้า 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 และช่องทางทางออนไลน์นะครับ Facebook YouTube รวมถึง TikTok ครับ กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ AB Premium Motor ด้วย วันนี้ผมลาไปก่อนกับเจ้า Alphard คันนี้ ใครที่สนใจรีบเข้ามาไขว่คว้ามาจับจองกันได้เลยนะครับ มาดูตัวจริงทดลองขับ ไม่หึงไม่หวงแน่นอนวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.